สวัสดีครับนะฮะ ก็ แบบว่าจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ก็หลังจากที่ วันนั้นเมื่อสิ้นเมื่อสิ้นเดือนเดือนที่แล้วอ่ะ กดอินี่ทันอ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วมันก็ส่งมาถึงไทยแล้วนะครับนะฮะ มันคือ Yeezy Boost สามห้าศูนย์ นะครับ นะฮะ ก็ ผมสั่งซื้อ คู่นี้ใส่สั่งมาไซส์ใหญ่มากนะครับ สิบสอง ยู เอส หรือ สิบเอ็ด ยู เค นะ สิบเอ็ด ครึ่ง ยู เค นะครับ ก็มันค่อนข้างต้องใส่เผื่อนะฮะ งั้นก็ คิดว่าน่าจะตอนใส่ก็น่าจะเหมือนใส่เรือนะฮะ เหมือนเป็นเรือหางยาวยาวๆหน่อย ก็ อืบ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ กลิ่นใหม่มาฮะ ก็คือ มันจะเป็นลายม้าลายที่มัน reset เอ้ย restock อีกรอบหนึ่งนะฮะ บอกตรงจริงๆก็ยังไม่เคยซื้อ Yeezy ใส่นะ ก็เป็นรู้สึกว่าแบบทนกระแสไม่ไหวมัน ก็ต้องซื้ออะนะฮะ นะฮะ เรากดสั่งซื้อด้วยทันก็ได้แบบนี้แหละนะฮะ ก็จะได้ช้าหน่อย คือมันจะเป็น พื้น พื้นบูทอะมันจะค่อนข้างนิ่มมากนะฮะ แล้วก็มันเป็นลาย เป็นผ้าผ้ามันค่อนข้างแข็งนะ มันจะไม่เหมือน feel แบบพวก Ultraboost อะ แล้วก็ข้างหลังก็จะนุ่มๆหน่อยนะฮะ อืม เชือกแม่งก็ไม่รู้ดิเห็นส่วนมากคนใส่ Yeezy ก็ไม่ผูกเชือกเนาะ เดี๋ยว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 ขอลอง test ใส่ อ่า เอ้ยยืดขึ้น นี่คือกลัวพื้นเลอะนะ จากที่ feel การใส่นะครับ พื้นมันก็ จะนิ่มๆหน่อยนะฮะ ใส่สบาย แต่แม่งจะเหมือนเรือ เหมือนเรือหางยาวเลยอะ เนี่ยมันก็จะประมาณ อย่างนี้ ไอ้ตรง เออ นะ ก็ มันจะเป็นรองเท้าที่ ค่อนข้างใส่สบายมากนะครับ พื้นข้างในมันนิ่มมากนะครับ แล้วก็ สีขาวแม่งเหี้ยแม่งเลอะ ยากแน่นอน เอ่อ หลังจากรอบนี้ที่ restock นะฮะ ก็ต้องต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนิดนึงสำหรับคนที่แบบอยากได้ คนที่ได้ราคาป้ายก็มีนะครับ คนที่ไม่ได้ราคาป้ายก็ซื้อราคา resale ในราคาที่ถูกลงนะฮะ ก็ตอนนี้ resale ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะฮะ นะฮะ ก็หลังจากที่แบบรอบแรกที่แม่งออกมาเหี้ยแม่ง ขึ้นไป สี่ห้าหมื่นหกหมื่นก็เห็นนะ ก็ โดยรวมถือว่าผมก็ค่อนข้าง happy นะ นะฮะ แต่ถ้าเกิดมันจะเป็นสีดำได้ก็คงจะดี แต่ว่าทำใจซื้อราคา resale ไม่ได้ โอเค ก็ ถ่ายมาให้ดูกันนะฮะ ไปละครับ บ๊ายบาย